อันนี้เรามาอยู่ที่ประตูที่ 9 แล้วนะคะ ทุกคนช่อจะบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มาเที่ยวสต็อกโฮล์มนะ แล้วมาต่อเครื่องไปเมืองนั้นเมืองนี้ ถ้าเขาเขียนว่า 09 ไม่ต้องไปหา 09 นะคะ ให้มองหาที่ประตู 9 เลย มันจะเขียน1ถึง24 ใครที่บินมาประเทศสวีเดนนะ บอกเลยนะจ๊ะ ถ้าครั้งแรกอะ ให้ถ้าเราลงจากเครื่องเนาะออกจากตัวเครื่องมาปุ๊บ เราไม่รู้ว่าเราต้องไปประตูไหนต่อน่ะ อันดับแรกเลยให้ไปดู flight number ของเรานะคะ ว่า flight number ของเรานั้นอะ flight ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวช่อให้ดูนะ อ้าว babe ว่ามินา เอาหาย นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู โวยวายโวยวาย อันนี้เป็น flight ที่ KSK 2151นะคะ แล้วทีนี้มันไม่มีประตูทุกคน แล้วทีนี้ด้วยความที่ไม่มีประตูน่ะ ด้วยความที่ไม่มีประตูน่ะ แล้วทีเนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้ ให้เราดูตรงนี้นะคะ Fly นะคะ แล้วให้ดูตรงนี้แล้วก็ดูเวลา มันจะ มีบอกตรงนี้แล้วก็บอกเวลานะคะ แล้วถ้ามันขึ้นว่า 01 08 หรือ 09 ไม่ต้องไปสนใจเลข0นะคะทุกคน เพราะว่าที่นี่เขาจะเริ่มแต่อก็คือ A นะคะ ให้ดูไปเลยว่า1ถึง24 วิ่งมาประตูไหน แล้ววิ่งมาเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องไปตามหา0เพราะว่าช่อเคยตามหา0แล้ว ก็บอกว่าถ้าเป็น0นะหมายถึง1ถึง24 เลยอ้าว เราคิดว่าแล้วทำไมเขียน0ไว้ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ของช่อนะคะ ตอนนี้ก็คือวิ่งออกจากเครื่องมาจริงๆอะทุกคนช่อทันเวลานะ แต่ด้วยความที่ security check ไปเจอคนแก่ประมาณ 12 คนนะคะทุกคนแล้วคนแก่คือแบบว่า บอกอะไรไม่ฟังอะ ฉันเพิ่งซื้อน้ำฉันไม่ได้ซื้อน้ำข้างนอกนะ ฉันได้น้ำมาจากสนามบินไอ้บนเครื่องนะ ฉันสามารถเอาไปได้อะไรเงี้ยคือคนแก่เถียง 12 คนนะทุกคนใช้เวลาไปประมาณเกือบ 20 นาทีอะซึ่งจริงๆอะ12 คนอะมันน่าจะใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีนะคน แต่ความเป็นเนาะนั่นแหละค่ะ ตอนนี้คือเขาต่อเครื่องขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่เยตบอยนะ เจอกันเยตบอยค่ะ แฟนชอบไปแล้ว อันนี้คือไม่รีบนะ ชอบวิ่งจนขาขวิดอะไม่รีบ อันนี้เราขึ้นเครื่องSOS ต่อนะคะ ไปลงที่เยตบอยนะทุกคน หมอกขึ้นหนามาก อันเนี้ยที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ เป็นสต็อกโฮล์มนะทุกคน แต่ว่า เราจะต่อเครื่องนะคะ จริงๆอะปกติแล้วนะ เอาจริงๆอะช่อไม่ได้ลงเครื่องที่สต็อกโฮล์มนะคะ ปกติแล้วช่อจะไปลงเครื่องที่ฟินแลนด์นะคะ หมอกอย่างหนาเลย อยู่บนเครื่องแล้ว
Morgen alle sammen. Det er kaptajnen.
เรา
Mit navn er Ulrik Petersen, og tilsammens med min rigtig gode kollega herude foran, Martin Klemt,
สาย การบินของช่อนะคะมีคน แพ้ถั่วนะคะ แพ้แบบขั้นรุนแรงใครที่มี ถั่ว
så har vi fået æren af at skulle flyve jer over til Göteborg Landvetters Flygplats på den her
อยู่ในกระเป๋านะ คะห้ามเอา ออกมาหรือว่า เปิดถุงถั่วเด็ดขาดนะคะเพราะว่า มีลูกค้าแพ้ถั่วขั้นรุนแรงค่ะ
SAS og Star Alliance morgenafgang. Fortfarande 9 minutter til.
เรากำลังลดระดับลงนะจ๊ะ ตอนแรกก็บินสูงมาก ตอนนี้คือลดระดับลงแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว ว้าว อยู่ในปุยเมฆ ดูสิว่าสภาพข้างล่างเขาจะเป็นยังไง วันนี้ที่เยตบอยจะมีหมอกเหมือนที่สต๊อกโฮล์มไหม ช่อยังไม่ได้ดูสภาพอากาศเลยนะคะ
Da brauchst du nochmal
ยังไม่เห็นพื้นเลยอ่ะ วันนี้ช่อคิดว่าหมอกน่าจะหนาอยู่ค่ะทางกอเทนเบิร์ก เยตบอยเนาะ น่าจะหนาอยู่ เห็นพื้นแล้วหมอกหนาอยู่เด้อวันนี้ แต่ไม่มีหิมะก็ถือว่าโอเคค่ะ บ้านหลังที่สองของช่อ หลังแรกก็คือสถานที่ที่เราเกิดนะคะ คือศรีสะเกษ หลังที่สองก็คือกับสามีที่เราแต่งงานด้วย ลงแล้วจ้า ถึงบ้านแล้ว ถึงเยตบอยอย่างปลอดภัย เครื่องจอดสนิทแล้ว ถึงแล้วนะคะเยตบอย บ้านหลังที่สองของเรา ตอนนี้ก็รอแค่ลงเครื่องนะคะทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะคะ ไปแล้ว ไปเจอกันที่บ้าน